เสือหมาสมุดแห่งจิตนะครับ หัวข้อธรรมะกับยุคปัจจุบัน ในยุคที่ทุกอย่างเร็วเหมือนกดปุ่ม ธรรมะยิ่งมีบทบาทสำคัญในการประคองใจเรา การหยุดหายใจลึกๆเพียงหนึ่งนาที อาจช่วยให้เรามองเห็นปัญหาชัดขึ้น การยอมรับความไม่แน่นอน ช่วยให้เราไม่เหนื่อยเกินไป และมีสติขณะใช้งาน social media ทำให้เราไม่ถูกเปรียบเทียบจนลืมคุณค่าของตัวเอง ธรรมะไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่มันคือวิธีใช้ชีวิตแบบรู้เท่าทันโลก และรู้เท่าทันใจตัวเองในทุกลมหายใจ Dharma still matters in our fast modern world. When everything moves quickly, calm wisdom helps us stay balanced. Just one minute of slow breathing can make problems clear. Accepting uncertainty keeps us from feeling too tired. Being mindful on social media protects our self-worth. Dharma is not far away. It is a way to live with awareness every day.